วิธีใช้งานแอป สร้างสื่อการเรียนการสอนนะครับ ก็ให้ แอดไลน์ นะครับ แอดสองสองเจ็ด วาย พี เอฟ พี บี ลงไปในไลน์นะครับ เท่านั้นเอง เราก็จะได้นะครับ ไลน์ ชื่อว่าสร้างสื่อการสอนขึ้นมาครับ แล้วเราก็กดเข้าไปในสร้างสื่อการสอน นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าของ แอปพลิเคชันที่จะใช้ในการ นะครับสั่งทำสื่อการเรียนการสอนขึ้นมา มันจะมีทั้งหมด หก เมนูนะครับ เมนูแรกนี้ก็เป็น วิธีการนะครับใช้งานสื่อ เมนูที่สองนี่ดูตัวอย่างแอปในโทรศัพท์มือถือ เมนูที่สามดูตัวอย่างเว็บแอปแบบเพิ่มลบแก้ไข นะครับได้ เมนูที่สี่ ดูตัวอย่างสื่อในเว็บนี้รวมทั้งหมดเลยครับ ส่วนเมนูที่ห้านี้ก็คือกดเข้า สั่งสั่งนะครับว่าจะทำสื่ออะไร จะมีฟอร์มให้สร้างนะครับ ส่วนอันที่หกจะเป็นเข้าไลน์ติดต่อครูนะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูที่สองก่อน เมนูที่สองนี้ เป็นตัวอย่าง นะครับแอปในโทรศัพท์มือถือ ว่าเป็นอย่างไรก็กดเข้าไปดูได้เลยครับ ก็จะมี ตัวอย่างแอปขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นแอปนักเรียนทวต นะครับ จะใช้ในโทรศัพท์มือถือเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปในแอปนี้ได้ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ใส่ได้เลย นะครับ สั่งทำได้เลยว่าจะเป็นอะไร และตรงนี้เป็น sub menu ครับ ก็เป็นเมนูรายการ เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็เป็น แอปในมือถือครับ ว่าจะใช้ให้ลงรายการอะไรบ้าง ให้สร้างรายการอะไรบ้าง ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ นี้อันต่อไปก็คือ เว็บแอปแบบ ซี อาร์ ยู ดี คือเพิ่มลบแก้ไข นะครับ ว่า ทำอย่างไร ในการเก็บข้อมูล แบบออนไลน์ ลงในโทรศัพท์มือถือ อันนี้ก็จะมีนะครับ อ่านตรงนี้ก่อนว่า ทดลองเข้าใช้งานระบบเก็บบันทึกข้อมูลออนไลน์ ในระบบ Google Drive ในรูปแบบต่างๆ รหัสผ่านทดลองนี้ต้องดูนะครับ ผู้ผู้ดูแลระบบและ username นะครับ มี test แล้วก็ password test หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นแอดมินเลย นะครับ ทีนี้อันแรกก็จะมี แบบข้อมูลนะครับ แบบบันทึกข้อมูลจะเป็นแบบแอดมินก็ต้องใส่ test แล้วก็ test หนึ่ง สอง สาม สี่ส่วนตรงนี้เป็นผู้ใช้งานนี้เข้าไปดูได้เลยครับ อันนี้เป็นรูปแบบต่างๆนี่ในการบันทึกข้อมูล นะครับ อันนี้เป็นบันทึกภาพกับ พี ดี เอฟ นะครับ คือในการบันทึกข้อมูลเนี่ยใส่สามารถใส่ภาพได้ไม่ใส่ภาพได้ นะครับ เรามีตัวอย่างให้ดู อันนี้บันทึกสามารถที่จะ ใช้นะครับ พี ดี เอฟ แล้วก็ ให้ใส่ YouTube ลิงก์ YouTube เข้าดูได้ นะครับ เป็นเช่นรายงานอะไรต่างๆนะหรือผลงานอะไรต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้เป็น รูปแบบการค้นหา ว่าค้นหาอะไร อันนี้ อันนี้ตัวอย่างนี้ค้นหาผลการเรียนก่อนครับ เพราะมีหลายรูปแบบ แล้วตรงนี้เป็นซับเมนู อันนี้เรื่องการอนุมัติ นะครับ ว่า ผู้อนุมัติผู้ระบบแล้วขอใช้งานอย่างไร นี้สามารถเข้ามาทดลองตรงนี้ได้เลย อันสุดท้าย เอาลองอันสุดท้ายครับ บันทึกผลการเรียน สมมุติว่า อยากจะบันทึกผลการเรียน แล้วให้เรียนเข้ามาดู ก็ผู้ดูแลระบบสามารถที่จะบันทึก คะแนนนักเรียนต่างๆ ลงในนี้ แล้วนักเรียนก็สามารถจะดูผลการเรียนต่างๆ ตรงนี้เลย โดยจะอ้างอิงจากเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ ตรงนี้ อันสุดท้าย เป็นระบบ ซี แอล ยู ดี เพิ่มลบแก้ไข นะครับ อันนี้ ก็สามารถที่จะ พัฒนาได้หลายระบบ ตามความต้องการของผู้ที่จะ ใช้งานนะครับ คือเพิ่มลบแก้ไขภายในระบบได้เลย อย่างเช่นผมให้ดูตัวอย่างในนี้ นะครับ วิธีการใช้งานก็คือ เข้าเทสนะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับ พิมพ์เลย เปลี่ยนภาษาครับ ตัวเล็ก T E S T และรหัสผ่านก็ T E S T หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าสู่ระบบเลยครับ เนี่ยครับ ถ้าถ้ามองในคอมพิวเตอร์จะชัดมากเลยครับ ตรงนี้ขยายลงมา เนี่ยครับ เราสามารถเพิ่มข้อมูล นะครับ แล้วลบข้อมูล ตรงนี้ได้ แก้ไขข้อมูลตรงนี้ สมมติว่าจะเพิ่มข้อมูลก็ คลิกเพิ่มข้อมูลนี่ครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูล อันนี้เป็นการเพิ่มข้อมูลนะครับ ถ้าจะอ๋อ เดี๋ยวเข้าอีกนิดนึง ผมเผลอไปกดปิดก่อน ตรงนี้เราไม่เอาก็กดปิดได้ เทส เทส ครับ แล้วก็ หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าสู่ระบบ อ้าว แต่รหัสผ่านผิดตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ครับ test ก่อน T E S T T E S T หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ อันนี้เป็นเพิ่มข้อมูล สามารถคัดลอกข้อมูลได้ ออกเป็น Excel ได้ สั่งพิมพ์ได้นะครับ ส่วนตรงนี้สามารถดูเป็นคลิปได้ นี่ครับ คลิปวิดีโอสามารถดูนี้ได้เลยนะครับ และตรงนี้สามารถดูวิวข้อมูลนะครับ ส่วนตรงนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลเป็น พี ดี เอฟ ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นการแก้ไขข้อมูลนะครับ นี่ แก้ไขข้อมูลตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นการลบข้อมูล การลบข้อมูลนี้เราต้องมีการใส่รหัสผ่านก่อนไหมครับ เพราะโดยที่คนจะลบได้คือแอดมินคนเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ เปิดดูได้นะครับ เปิดดูงาน พี ดี เอฟ นี่ครับ เปิดดู พี ดี เอฟ ได้ แล้วสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในหน้าแอดมินคือสามารถที่จะเพิ่มลบแก้ไขในหน้านี้ได้เลย ส่วนหน้าของผู้ใช้งาน อันนี้เข้าโดยที่เราไม่ต้องนะครับ ใส่ username password เลยนี่ครับ เห็นไหมครับ คำว่าเพิ่มข้อมูลก็ไม่มี ตรงนี้ action ก็ไม่มีนะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้เลย มี มีสามารถเข้าดูข้อมูลนะครับ สรุปอย่างนี้ได้ นี่ดูได้ แต่ถ้าดาวน์โหลดก็มาตรงนี้นะครับ นี่กดดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดเข้าเครื่องเลย เวอร์ชันนี้สามารถที่จะใช้ดูในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ นี่สามารถดูคลิปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของระบบคัดนะครับ ใน เมนูที่สี่นะครับ ดูตัวอย่างสื่อในเว็บ ถ้าเรากดเข้าไปก็ จะเป็นเว็บนะครับ ในการที่จะดูตัวอย่างว่ามีสื่ออะไรบ้าง สื่อในนี้นะครับ ที่มีทั้งหมด ยี่สิบ รายการที่เรา นะครับ ทำตัวอย่างให้ดู ถ้าดูในมือถือ นะครับไม่ชัดเราก็สามารถที่จะ นำ ยู อาร์ แอล นะครับ นะของ ในมือถือนะครับเข้ามาใส่ใน คอมพิวเตอร์ เราสามารถเข้าไปดูในคอมพิวเตอร์ได้จะชัดขึ้นครับ ยู อาร์ แอล จะอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะมีอยู่ ยี่สิบ รายการนะครับก็มี งานสร้างภาพสื่อ งานสร้างวิดีโอ งานสร้างงานนำเสนอสร้างอีบุ๊ก สร้างสื่อ เอ อาร์ คือใช้ มือถือส่อง นะครับเหมือนส่อง คิว อาร์ Code แต่นี่เป็นการส่องรูปภาพ แล้วนะครับสื่อแสดงขึ้นมาสร้างข้อสอบออนไลน์ สร้างเว็บแอป สร้างสื่อลงโทรศัพท์ สร้าง วอล พี เอ สร้างแอป ไลน์ โอ เอ สร้างเว็บใน Google Site สร้างเสียงบรรยาย สร้างภาพพูดได้สร้างการ์ตูนพูดได้ สร้างบทเรียน แปลงเสียงเป็นข้อความ แปลงวิดีโอเป็นข้อความ สร้างภาพให้เคลื่อนไหว ลบสิ่งในภาพที่ไม่ต้องการทำภาพขาวดำเป็นภาพสีก็มีอยู่ยี่สิบรายการนะครับ ทีนี้เราอยากได้ สื่อด้านไหนเราก็เข้ามากดดูนะครับตัวอย่างตรงนี้ได้ นะครับ ว่าทำภาพประกอบ นะครับอยากให้เป็นภาพเป็นอะไร ก็นะครับดูตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่เราสร้างขึ้นมานะครับอยากให้สร้างเป็นภาพขาวดำสร้างสี สร้างเป็นแบบเสมือนจริงสร้างอะไรก็นะครับสั่งมานะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าวิธีการสั่งสั่งอะไรครับ อันนี้ก็เป็นเมนูแรกที่หนึ่งครับ ต่อไปเมนูที่สอง สร้าง วิดีโอ อยากต้องการให้สร้างวิดีโออะไรนะครับ เราก็คลิกดูตัวอย่างหรือสั่งเข้ามานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่เปิดดูตัวอย่างนะครับให้เข้ามาดูเอง นะครับ ต่อไป สร้างงานนำเสนอ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างงานนำเสนอ ว่าอยากให้นำเสนออย่างไร นะก็เข้าไปดูตัวอย่างแล้วก็สั่งมาได้ครับ ต่อไป สร้างสื่ออีบุ๊ก สื่ออีบุ๊กก็มีสองแบบครับ คือแบบที่ออนไลน์ แล้วก็แบบที่เปิดดูในคอมพิวเตอร์ ถ้าออนไลน์นี่สามารถเปิดดูในมือถือและเปิดดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็มีหนังสืออีบุ๊ก นะครับ ที่สร้างไว้ ในราคาเล่มละสิบบาท นะครับ ถ้าซื้อไปแล้วก็จะส่งลิงก์ไปให้ ให้เปิดดูได้นะครับ ต่อไป สร้างสื่อ เอ อาร์ นะครับ ก็ มันจะเป็นนะครับวิธีการคือ เปิดแอป เอ อาร์ ขึ้นมาแล้วก็เปิดกล้องให้กล้องส่องเข้าไปที่ภาพที่เป็น เอ อาร์ สื่อก็แสดงขึ้นมานะครับ ต่อไป สร้างข้อสอบออนไลน์ ถ้าต้องการสร้างข้อสอบออนไลน์เพื่อให้ใช้สอบในโทรศัพท์มือถือหรือสอบในคอมพิวเตอร์ ก็สามารถดูฟอร์มนะครับแล้วสอบแล้วดูคะแนนได้ไหมต่างๆอย่างเงี้ยครับ คือนักเรียนที่สอบเสร็จก็จะมีคะแนนขึ้นให้เลย นะครับมีฟอร์มสอบให้ดูต่างๆนี่เป็นแบบออนไลน์นะครับ ต่อไป สร้างเว็บแอป ก็ตอนแรกนะครับที่ให้ดูแล้วเว็บแอปมีหลายแบบหลายอย่างมากว่าจะเก็บเพราะข้อความเดียวจะเก็บรูป อัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ หรือสร้างเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นะครับหรือจะ สร้างแล้วให้มี วิดีโอลิงก์จาก YouTube เข้ามาดู นะครับก็ได้หรือสร้างให้แบบว่าพอบันทึกข้อมูลแล้วให้ส่งเข้ากลุ่มไลน์ให้เตือนก็ได้นะครับ นะหรือสร้างเป็น portfolio นะครับหรือสร้างเป็นบทเรียน เรียนผ่านนะครับวิดีโอต่างๆนะอันนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code ให้ดูเว็บแอปนะครับสแกนเข้าไปดูก็ถ้าดูเว็บแอปได้ ต่อไป สร้างสื่อลงโทรศัพท์นี่แหละครับ ตรงนี้จะเป็นจุดพระเอกของงานก็คือ เราเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันรวมลิงก์รวมในโทรศัพท์ โดยโทรศัพท์นี้เป็นเสมือนด่านหน้าเป็นหน้ากากแล้วก็สร้างลิงก์เพื่อให้ไปงานแอปงาน อีบุ๊กงานต่างๆงานในเว็บแอปอะไรต่างๆนะครับก็จะมารวมในนี้ได้หมดเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระเอกหน่อย แล้วเอา ในโทรศัพท์นะครับ เข้าไปอยู่ใน ไลน์ โอ เอ ก็จบภายใน นะครับมือถือเครื่องเดียวเลย อันนี้คือถ้าคุณครูท่านใดต้องการอยากได้ พี เอ ออนไลน์นะครับ วอ พี เอ แบบออนไลน์ก็สามารถที่จะนะครับสั่งให้ทำ จะเป็น หลายแบบหลายอย่างนะครับรูปแบบหลายแบบหลายอย่างได้เลยแล้วก็ให้ออนไลน์ได้ นะครับ ต่อไปก็คือสร้าง ไลน์ โอ เอ ที่เป็น นะครับเป็นเหมือนหน้ากากรวมเพราะ ละในการทำไอ้ แอปพลิเคชันนี้ถ้ามี ไลน์ โอ เอ เนี่ยเราจะมีเมนูนะครับข้างล่าง เราสามารถที่จะโต้ตอบกันได้ภายในแชทได้ด้วยแล้วก็เปิดดูแอปได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเอกเหมือนกัน นะครับมันจะพ่วงกันเลย ไลน์ Open ไลน์ โอ เอ แล้วก็ เว็บไอเว็บแอป แล้วก็ แอปโทรศัพท์เนี่ยครับจะเข้าพ่วงกันมาหมดเลย นะครับ ต่อไป อันนี้ Google Site นะครับ ก็คืออันเนี้ย นะครับ เราสามารถที่จะนะทำเป็นเว็บแอปได้นะครับ ง่ายและสะดวก รวดเร็วนะครับ อันนี้เป็น Google Site นะครับ เป็นของ Google อันนี้เป็นเว็บเรียนวิชาหุ่นยนต์ อันนี้เป็นเว็บกองศึกษา นะครับ ต่อไป สร้างเสียงบรรยาย ถ้าท่านมีข้อความ นะครับ เป็นตัวอักษร ไม่อยากพูดเอง อยากจะให้ มาแปลงให้เป็นเสียงพูด นะครับ ก็ส่งข้อความมา แล้วเราก็จะแปลงเป็นเสียง ให้ท่านนำไปใส่บรรยายในต่อไปได้ครับ อันนี้สร้างภาพพูดได้นะครับ ถ้าท่านมีภาพแล้วอยากจะให้ภาพนี้พูดได้ นะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาทำได้ สร้างการ์ตูนพูดได้ อันนี้เรามีตัวการ์ตูนให้ แล้วก็ท่านอยากให้การ์ตูนพูดว่าอะไร ก็ส่งข้อความเข้ามา แล้วเราให้การ์ตูนพูดนะครับ ตามบทตามข้อความที่ นะครับ ท่านต้องการ สร้างบทเรียน อันนี้ก็คือ เป็นตัวอย่างบทเรียนด้วยวิดีโอ หรือบทเรียนใน Good Form เรียนผ่านวิดีโอ นะครับ นี้เราสามารถทำเป็นบทเรียนแบบ อันนี้จะเป็นแบบออนไลน์นะครับนะทั้งนั้นเลย นะครับ ต่อไป แปลงเสียงเป็นข้อความ อันนี้ในกรณีที่ มีการประชุมขึ้นมาแล้วอัดเสียงไว้ แล้วเราไม่อยากจด เพราะจดไม่ทัน เราก็สามารถอัดเป็นเสียงไว้ แล้วก็ส่งมาแปลงเป็นข้อความ นะครับได้ นะครับ จะเป็นเสียง เอ็ม พี สาม นะหรือเสียงอะไรโทรศัพท์นะครับ ก็ได้หมดเลย แล้วต่อไป แปลงวิดีโอเป็นข้อความ อันนี้ท่านมีวิดีโอแล้วอยากจะได้เป็นข้อความ ก็สามารถที่จะส่งวิดีโอนะครับ มาให้เราแล้วเราแปลงเป็น ตัวหนังสือข้อความได้เลย ต่อไป สร้างภาพเคลื่อนไหว ถ้าท่านมีภาพนิ่ง แล้วอยากให้ภาพนั้นเคลื่อนไหว ก็ส่งภาพนั้นมาแล้วก็ เราก็ทำให้มันเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาตินะครับ อันต่อไป ลบสิ่งในภาพที่ไม่ต้องการ ก็คือในกรณีมีภาพอยู่เนี่ย แล้วท่านบอกต้องการลบอันนี้ออกไป แต่อันเดิมอยู่ เราสามารถทำให้ได้นะครับ อันสุดท้าย ทำภาพ ขาวดำเป็นภาพสี นะครับ ถ้ามีภาพขาวดำเก่าๆส่งเข้ามานะครับ เป็นไฟล์เข้ามานะครับ แล้วก็จะแปลงให้เป็นภาพสีกลับไปได้นะครับ อันนี้ก็นะครับ เป็นเว็บ นะครับ ซึ่งเรา ใช้ในการ นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ อันนี้เปิดในคอมพิวเตอร์ ถ้าเปิดในมือถืออาจจะ ไม่ค่อยชัด เราก็เอา ยู อาร์ แอล ของมันนะมาใส่ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ทีนี้ วิธีการสั่งให้ทำสื่อนะครับ ก็กดเข้าที่นี้ครับ ก็จะเข้ามาหน้าฟอร์มนะครับ ท่านก็ใส่ ชื่อสกุล เบอร์โทรศัพท์เพื่อเราติดต่อไป หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์ ครับ นะ แล้วก็ต้องการจะสร้างแบบไหนก็กดคลิกเลือกครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์รายละเอียดเข้าไปว่าต้องการทำอะไรทำอะไร เดี๋ยวเราจะติดต่อท่านกลับไปนะครับ แล้วท่านกดส่งท่านเอง นะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าใครยังไม่เป็นเพื่อนกับผม ก็กดเข้าตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะสามารถที่จะติดต่อกันได้อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้วิธีการ ว่า วิธีการใช้แอปเนี้ยในการสั่งทำสื่อไงก็กดเข้าดูวิดีโอวิธีการสั่งทำสื่อแบบต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าท่านจะติดต่ออีกวิธีหนึ่งก็คือสามารถที่ใช้ ไลน์ โอ เอ นะครับ กดเข้าที่นะครับแชทนี้แล้วก็สามารถพิมพ์ติดต่อผม ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่ใช้ในการติดต่อได้นะครับ พอติดต่อเข้ามาแล้ว ผมก็จะได้รับข้อความ และผมก็จะได้ตอบกลับผ่านไปได้ก็พิมพ์ใส่ในนี้ นะครับ แล้วกดส่ง ครับ แล้วก็สมมติ ผมก็จะเข้าไปดูข้อมูลและสามารถตอบเขาได้ดีอีกวิธีอีกทางหนึ่งได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ การดูการชมในครั้งนี้